สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน PC แทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิว Kubota 40 แรงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม คันนี้เป็น 4018 DT นะครับ จดทะเบียนปี 62 ครับผม วันนี้เอามาใช้งานครับผม ไถเสร็จไปแล้ว2ไร่กว่าครับผม รีวิวการทำงานให้ดูครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ รถก่อนอาบน้ำแต่งตัว สภาพพร้อมใช้นะครับผม แต่รถยังไม่ได้ล้างนะครับผม ท้ายเดิมๆ ซีลล้อไม่เคยแกะฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดนะครับผม อุปกรณ์ดันหน้าตราช้างผานหลังเป็นผาน5ตราช้างครับผม โครงสวยนะครับ คันนี้มีหน้ากากมาให้ด้วยนะครับผม ราคา 369,000 บาทครับผม 369,000 บาท ราคานี้ส่งฟรี 200 กิโลเมตรครับผม คันนี้ 658 ชั่วโมงครับผม ยางสวยๆทั้ง 4 เส้นเลยคันนี้ เครื่องเกียร์ดีครับผมไฮดรอลิกแจ๋ว ไฮดรอลิกดีนะครับผม กำลังเครื่องดีระบบโฟร์วิวใช้งานปกติครับ วันนี้เอามาใช้งานจริงครับผม ใช้งานปกตินะครับ 40 แรงราคาไม่สูงมากครับผมได้รถสภาพพร้อมใช้งาน สภาพพร้อมใช้นะครับผม รถใช้งานได้แน่นอนครับผม ใช้งานปกติ ปี 62 เอกสารเล่มชุดโอนครบ 369,000 บาท เบอร์โทร 0816004753 0816004753 ครับผมร้านอยู่บ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทรก็ 0816004753 ครับผมย้ำอีกทีหนึ่ง ร้านติดเส้นสีเลนนะครับผม การไปมาสะดวกแน่นอนครับผมมาถึงอำเภอเบญจลักษ์ มาไม่ถูกยังไงโทรมานะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ PC Tractor ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ